สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้นะครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุด เป็นหนังสือที่ว1215 ลงวันที่ 18 มีนาคม 2567 เป็นเรื่องเกี่ยวกับซักซ้อมแนวทางปฏิบัติในเรื่องของการตั้งงบประมาณ และการเบิกค่าใช้จ่ายในการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยเป็นการซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติอย่างไร เราไปดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ด้วยจังหวัดและท้องถิ่นหลายแห่งเขาได้สอบถามในเรื่องของการตั้งงบประมาณ การเบิกค่าใช้จ่ายในการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนทั้งในช่วงของเทศกาลปีใหม่และเทศกาลสงกรานต์ซึ่ง เทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ทีนี้ เขาสอบถามว่ากิจกรรม ดังกล่าวเนี่ยนะครับการป้องกันการลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เนี่ยกิจกรรมดังกล่าวนั้นถือเป็นการจัดกิจกรรมสาธารณะ และจะต้องทำเป็นโครงการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการจัดงานการจัดกิจกรรมสาธารณะการส่งเสริมกีฬาและการแข่งขันกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2564 หรือไม่ และมีแนวทางการเบิกค่าใช้จ่ายในการดำเนินการดังกล่าวเรื่องดังกล่าวเนี่ยอย่างไร นะครับก็คือประเด็นสอบถามว่า ในเรื่องของการป้องกันลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์เนี่ย กิจกรรมดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการจัดกิจกรรมสาธารณะ จะต้องจัดทำเป็นโครงการหรือไม่นะครับตามระเบียบค่าใช้จ่ายในการจัดงานว่าต้องจัดทำเป็นโครงการหรือไม่ และก็แนวทางการเบิกค่าใช้จ่ายดังกล่าวเนี่ยมีแนวทางอย่างไร ทีนี้ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เขาได้ ซักซ้อมแนวทางนะครับและก็ได้ชี้แจงทำความเข้าใจดังนี้นะครับเพื่อให้การตั้งงบประมาณการเบิกค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์เนี่ยมีความถูกต้อง และท้องถิ่น จะได้ถือปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกันนะครับ จึงได้แจ้งแนวทางปฏิบัติดังนี้นะครับให้กับท้องถิ่นดังนี้ 1 ก็คือ ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณของท้องถิ่นพ.ศ. 2563 ข้อ 16 กำหนดว่าการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของท้องถิ่นให้กระทำตามที่มีกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับคำสั่งหรือหนังสือสั่งการกระทรวงมหาดไทยกำหนด และหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว1095 ลงวันที่ 28 พฤษภาคม 64 เรื่องรูปแบบและการจำแนกประเภทรายรับรายจ่าย งบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งงบประมาณรายจ่ายตามแผนงาน และแยกตามงบรายจ่าย นะครับ แล้วก็ประกอบกับหนังสือกระทรวงมหาดไทย ด่วนที่สุดที่ว9096 ลงวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 เรื่อง กำหนดหลักเกณฑ์การเขียนรายละเอียดคำชี้แจง งบประมาณรายจ่ายของท้องถิ่นเนี่ยสรุปได้ว่า การเขียนรายละเอียดคำชี้แจงงบประมาณรายจ่าย งบดำเนินงานค่าใช้สอย ประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่าย งบรายจ่ายอื่นๆ ให้จัดทำเป็นโครงการเท่าที่มีระเบียบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการเขียนรายละเอียดคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายงบดำเนินงานค่าใช้สอย ในประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายงบรายจ่ายอื่นๆเนี่ยนะครับให้จัดทำเป็นโครงการเท่าที่มีระเบียบหรือหนังสือกระทรวงมหาดไทยกำหนด กรณีที่ท้องถิ่นจะดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ซึ่งถือเป็นการบริการประชาชน รวมทั้งป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมิใช่การจัดกิจกรรมสาธารณะตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการจัดงานการจัดกิจกรรมสาธารณะ การส่งเสริมกีฬาพ.ศ. 2564 ดังนั้นเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงไม่ต้องจัดทำเป็นโครงการและไม่ต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายเอาไว้ในงบดำเนินงานค่าใช้สอย ประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายอื่นๆแต่อย่างใด นะครับเพราะฉะนั้น โดยสรุปแล้วนะครับการเขียนรายละเอียด คำชี้แจงงบประมาณนะครับใน รายจ่ายงบดำเนินงานค่าใช้สอยประเภทเกี่ยวกับ เนื่องประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้า ลักษณะ รายจ่ายอื่นตรงนี้ให้จัดทำเป็นโครงการเท่าที่ระเบียบกฎหมายกำหนดนะครับ ทีนี้กรณีที่เป็นการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ดีนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ดี ตรงนี้เนี่ยถือเป็นการบริการประชาชน รวมทั้งเป็นการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นนะครับซึ่งมิใช่เป็นการจัดกิจกรรมสาธารณะตามระเบียบ ว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการจัดงาน ของท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ย ท้องถิ่นจึงไม่ต้องจัดทำเป็นโครงการ ไม่ต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายไว้ในงบดำเนินงานค่าใช้สอย ประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายอื่นๆแต่อย่างใดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสรุปตรงนี้ก็คือ การจัดการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์เนี่ย กรมส่งเสริมเขาชี้แจงว่าไม่ต้องจัดทำเป็นโครงการนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ในข้อที่2กรณีท้องถิ่นจะดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์เนี่ย ก็ให้ตั้งงบประมาณรายจ่ายและเบิกค่าใช้จ่ายดังนี้นะครับ 2.1 ค่าใช้จ่ายในการประชาสัมพันธ์ ก็ได้แก่ค่าจัดทำป้าย ประชาสัมพันธ์รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยทางถนนหรือป้ายธงแดงจุดเสี่ยงเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนน ตรงนี้ให้ตั้งงบประมาณเอาไว้ในงบดำเนินงานค่าใช้สอย ประเภทรายจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งบริการ โดยให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการบริหารงานของท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 นะครับ ข้อ 2.2 ค่าใช้จ่ายในการจัดสถานที่เช่นค่าเช่าเต็นท์เพื่อบริการประชาชนเนี่ยก็ให้ตั้งงบประมาณเอาไว้ในงบดำเนินงานค่าใช้สอย ประเภทรายจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งบริการโดยให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 นะครับ ข้อ 2.3 ในส่วนของค่าวัสดุอุปกรณ์เช่นกรวยจราจรป้ายไฟหยุดรถกระบอก ไฟน้ำดื่มบริการประชาชน ตรงนี้เนี่ยให้ตั้งงบประมาณเอาไว้ในงบดำเนินงานค่าวัสดุประเภทวัสดุ ตามจำแนกงบประมาณโดยให้ถือปฏิบัติตามระเบียบ ว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานของท้องถิ่นและหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว1095 ลงวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะครับ ตรงนี้ เป็นการตั้งงบประมาณ ในการ เกี่ยวกับประชาสัมพันธ์การจัดสถานที่ค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ต่อมาข้อ 2.4 เป็นค่าใช้จ่ายทางด้านบุคลากร ค่าใช้จ่ายบุคลากรเนี่ยเบิกอะไรได้บ้างนะครับ 2.4.1 ค่าป่วยการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรืออปพร.ที่สังกัดท้องถิ่นนะครับ ตรงนี้ให้ตั้งงบประมาณเอาไว้ในงบดำเนินงาน ค่าตอบแทนประเภทค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติหน้าที่อันเป็นประโยชน์แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายให้แก่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนพ.ศ.
2560 ประกอบกับระเบียบคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ว่าด้วยค่าใช้จ่ายของอาสาสมัครในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพุทธศักราช 2560 ตรงนี้ในส่วนของค่าป่วยการอปพรนะครับ ต่อมาในข้อ 2.4.2 ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น หรือบุคคลภายนอก ที่ปฏิบัติราชการให้กับท้องถิ่นนะครับ อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ได้ หรือเป็นบุคคลภายนอกที่ผู้บริหารท้องถิ่นมีคำสั่ง ให้ปฏิบัติราชการให้กับท้องถิ่นเนี่ย ก็ให้ตั้งงบประมาณเอาไว้ในงบดำเนินงานค่าใช้สอย ประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการ ที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายอื่นๆ ตรงนี้ให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น พุทธศักราช 2555 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้การตั้งงบประมาณเป็นค่าใช้จ่ายในด้านบุคลากร ทีนี้ต่อมาในข้อ 2.5 นะครับ ข้อ 2.5 เนี่ย กรณีมีความจำเป็นที่จะต้องตั้งงบประมาณและใช้จ่ายเงินนอกเหนือจากข้อ 2.1 ถึง 2.4 ก็ให้ถือปฏิบัติตามระเบียบหนังสือสั่งการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด โดยจำแนกการตั้งงบประมาณรายจ่ายตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว1095 ลงวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 เรื่องรูปแบบและการจำแนกประเภทรายรับรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีของท้องถิ่นอย่างเคร่งครัดนะครับ ถ้านอกเหนือจาก 2.1 ถึง 2.4 นะครับ ต่อมาในข้อที่ 3 ให้หน่วยงานผู้รับผิดชอบเนี่ยจัดทำบันทึกเสนอผู้บริหารท้องถิ่นเพื่อที่จะขออนุมัติดำเนินการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์ และการเบิกค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการดังกล่าว ทั้งนี้ในการเบิกจ่ายเงินและหลักฐานการเบิกจ่ายเงินก็ให้ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินพ.ศ. 2566 นะครับ ต่อมาในข้อที่ 4 กรณี ท้องถิ่นเนี่ยได้มีการจัดทำโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เอาไว้ในข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติปี 2567 ไปแล้ว อาจจะพิจารณาโอนงบประมาณโครงการดังกล่าวไปใช้จ่ายตามอำนาจหน้าที่ได้นะครับ โดยให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณของท้องถิ่น พ.ศ. 2563 ข้อ 26 และข้อ 27 แล้วแต่กรณีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในเรื่องของการป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์เนี่ยไม่ต้องจัดทำเป็นโครงการนะครับ ไม่ต้องจัดทำเป็นโครงการ ตรงนี้ก็ให้เบิกจ่ายไปตามระเบียบกฎหมาย หนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องนะครับ และก็แนวทางปฏิบัติในหนังสือฉบับนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถไปสืบค้นหนังสือฉบับนี้มาศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็เป็นหนังสือที่ว1215 ลงวันที่ 18 มีนาคม 2567 นะครับ